ครับจากนี้ไปเนี่ยในแนวทางของโครงการนี้จะเป็นยังไงต่อครับ
เชิญวันที่เลยครับ
ครับ จากนี้ไปทางบริษัทก็ยังสนับสนุนเรื่องเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์ผ่านทางสื่อออนไลน์อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ Instagram นะครับในหลาย ๆ สื่อเพื่อให้ประชาชนพี่น้องที่สนใจสามารถจะดู ติดตามแล้วก็เรียนรู้จาก หลัก หลักศาสตร์พระราชาเนี่ยได้จาก original เลย นะครับ
นั่งเขาเออนั่ง
ซึ่งก็น่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่สนใจนะครับ
ครับ
เพราะว่าจากที่ไปคิดว่าคงจะมีความสนใจทำกันมากขึ้นมากเลย
ครับ
แล้วก็การอบรมก็คงจะไม่ทัน นะครับ ก็สามารถจะมาศึกษาได้จากสื่อที่เราจะทำไว้ ให้กับ ในการเผยแพร่ครับ
ส่วนในเรื่องของสถานการณ์ที่มีโรคระบาดเนี่ยมีแนวทางยังไงในเรื่องของการป้องกันให้กับประชาชน ที่เข้าโครงการนี้ครับ
ครับในในส่วนของการจัดกิจกรรมนะครับ อย่างวันนี้ก็จะสังเกตเห็นว่าก็จะมีมาตรการอย่างการใส่หน้ากากการตรวจ เอ ที เค นะครับ ซึ่งจะจะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิด การติดต่อกันในการรวมกลุ่มรวมตัวกันนะฮะ ส่วนกิจกรรมที่เราทำในเชิงออนไลน์จากนี้ไปเนี่ยครับมันก็จะช่วยในการลดการติดเชื้อโควิดไปด้วยในตัวอยู่แล้วครับผม
อ่าเดี๋ยวมาท่านอาจารย์ครับ
ก็ เป็นสองประเด็นนะครับ ประเด็น เฉพาะหน้าเรื่องโควิดเนี่ยเรามีมาตรการของโครงการร่วมกันโดยการสนับสนุนจากเชฟรอนและเครือข่ายเนี่ยอันที่หนึ่งเนี่ยมันจะมีเรียกว่าตะกร้าปันสุข นะคน ที่ ถูกกักตัวอยู่แล้วไม่มีอาหารจะกิน ไม่มียาสมุนไพรและไม่มียาสมัยใหม่รองรับเนี่ยเราก็จะมีเครือข่ายเนี่ยเอายาไปแจกตั้งแต่ตำรับยาโบราณตั้งแต่เจ็ดนางฟ้าเครื่องดื่มสมุนไพรเพื่อป้องกันโควิด อันนี้ได้ผลจริงๆนอกจากนั้นเนี่ยอย่างคุณทิศเล่าไปแล้วว่ามีการตรวจคัดกรองกันอย่างละเอียดยิบเลยอย่างแม้เมื่อวานนี้ตรวจแล้ววันนี้มาก็จะมีการตรวจซ้ำอีกเพื่อไม่ให้เป็นการประมาท และก็มีมาตรการใส่หน้ากากและอื่นๆอีกมากมายเราเรียกว่ายุทธการห้าต่อนะ มีการตั้งสติรวมตัวกันแล้วก็แสวงหาตำรับยาต่างๆทั้งในและต่างประเทศนี่มาแจกกัน แล้วก็ดูวิธีการต่างๆมากมายแล้วก็ต้มยานะแจกกันแล้วก็มีการตากแดดเพื่อจะ ออกกำลังกายหรือเต้นสร้างภูมิคุ้มกันที่เรียกว่า innate immunity เนี่ยเพราะว่าการสร้างภูมิคุ้มกันจากธรรมชาติเนี่ยทำให้คนเนี่ยแม้ติดเชื้อแล้วก็ไม่ไม่มีอาการหนักไม่ถึงตายนั้น ในเครือข่ายเราก็ปลอดภัยกันตั้งตั้งแต่ระบาดมาเราก็จัดตั้งคณะหมอขึ้นเราเรียกว่าหมอไม่มีทางเลือกเราก็จัดตั้งเครือข่ายเป็นกองกำลังหมอขึ้นช่วยก็ยังไม่มีใครมีอาการหนักถึงขั้น ล้มหมอนนอนเสื่อหรือตายอันนี้ก็เป็นมาตรการทางโควิดซึ่งเราจะทำต่อเนื่องกันต่อเนื่องไปจนกว่า โรคนี้จะเป็นโรคที่เรียกว่ากลายเป็นโรคประจำถิ่นที่ไม่มีคนกลัวนี่ก็เป็นประเด็นที่หนึ่งซึ่งผมคิดว่า เราจะขับเคลื่อนเรื่องนี้ต่อครับเรื่องการสู้กับโควิด
ครับเรื่องแล้วเรื่องอีกหนึ่งปัญหานี้จะภัยภัยแล้งเกิดจะเกิดไม่กี่เดือนข้างหน้านี้มีการรองรับยังไงบ้างครับในเรื่อง
เรื่องปัญหาภัยแล้งเนี่ยเราเชื่อว่ารัฐบาลก็คงเตรียมมาตรการที่จะทำกันไปแต่ว่าในเครือข่ายเราเนี่ยเรามีกองกำลังรถขุดอย่างที่เห็นเนี่ยที่โชว์ให้เห็นเนี่ยเพียงไม่ถึงครึ่งนะครับก็จะมีกองกำลังออกช่วยแล้วก็ด้วยวิธีการทำงานแบบคนจนเนี่ยเครือข่ายเราก็จะมีการเอามือกันลงแขกกันหรือเอาแรงกันหรือทางใต้ทางภูเก็ตอาจจะเรียกว่าซอแรงกันเนี่ยก็จะมีจอบกันหลายพันอันนะครับในเครือข่ายเราอันนี้ก็จะเก็บน้ำวิธีเก็บน้ำไว้ง่ายๆเนี่ยถึงอย่างไงเมษาเนี่ยก็จะมีฝนสงกรานต์มา เราก็ไม่ประมาท ปรากฏปรากฏว่าปีทุกปีที่ผ่านมาถ้าเราเตรียมการก่อนสงกรานต์เนี่ยแค่ปั้นคะนาโตๆเนี่ยเราก็จะได้ทั้งคลองทั้งคะนาแล้วถ้าใครมีกำลังก็จะขุดหนองไว้ก่อนได้ในช่วงนี้เอาฝนสงกรานต์มาประมาณ สามสี่ ครั้งเนี่ยก็จะพ้นปัญหาภัยแล้งได้อันนี้ก็เป็นวิธีการที่เราจะรณรงค์ช่วยกันเมื่อส่วนราชการก็เห็นคุณค่าเห็นความสำคัญเขาไปขยายผลก็น่าจะไปได้เร็วกว่ากำลังที่เราทำกันอยู่เท่าที่เป็นทุกวันนี้ครับ อันนี้ก็เป็นภารกิจซึ่งเราคิดว่าณวันนี้เนี่ยด้วยสถานการณ์วิกฤตทั้ง โรคระบาดโควิดเนี่ยทั้งเรื่องภาวะสงครามเนี่ย คนทั่วโลกก็เริ่มเห็นคุณค่าของ ทฤษฎีใหม่นะหรือเดี๋ยวนี้พระราชทานชื่อให้ใหม่ชื่อว่าโครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง หรือแม้แต่ในโรงเรียนซึ่งท่านเลขา ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตนำเอาโครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังเนี่ยไป ทำในโรงเรียนทั้ง สามหมื่น กว่าโรงเรียนท่านก็เลยพระราชทานชื่อให้ใหม่ ชื่อว่าอารยเกษตร นะอารยเกษตรคือ กลับไปฟื้นฟูอารยธรรมของการเก็บกักน้ำฟื้นฟูอารยธรรมของการสร้างอาหารซึ่งเมืองไทยก็เป็นต้นแบบของโลกได้ในเรื่องการสร้างอาหารไม่ว่าจะเกิดสงครามไม่ว่าจะเกิดภาวะภัยแล้งหรือเกิดภาวะน้ำท่วมเราเคยมีภูมิปัญญาเพียงแต่ว่าเราลืมกันไปนานแล้วก็พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าท่านก็ทรงสร้างตัวอย่างไว้ให้ที่จังหวัดเนี้ยครับสองร้อยกว่าตัวอย่างที่รอบๆวัดมงคลนี่ก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีที่จะเอาไปเผยแพร่ให้เร็วที่สุดเราก็เชื่อว่า ปีนี้ด้วยวิกฤตอันนี้จะทำให้คนจำนวนมหาศาลเลย ทั้งโรงเรียน สามหมื่น กว่าแห่ง ทั้งวัดอีก สี่หมื่น กว่าวัด ทั้งชาวบ้านที่เห็นทางออกจากตัวอย่างที่เราทำกันมา เก้า ปีเนี้ยก็เชื่อมั่นว่าเขาจะมีคนจำนวนมากเลยที่สนใจที่จะหันมาทำแนวนี้ เพราะฉะนั้นองค์ความรู้และเทคนิควิธีปฏิบัติอย่างถูกต้องอย่างที่คุณอาทิตย์พูดว่าเราจำเป็น คือระวังเครือข่ายเรามีเรามีครูฝึกอยู่ไม่ถึงพันคน เพราะฉะนั้นการที่ไปช่วยประชาชนทันทีจำนวนหมื่นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ เพราะเรากองกองกำลังของเราโครงการของเราก็เป็นอาสาสมัครทำกันอย่างจำกัด เราก็คงช่วยได้ระดับหนึ่ง แต่ว่าการให้ความรู้ผ่านระบบออนไลน์เนี่ย อันนี้สามารถไปดูซ้ำได้ ซึ่งก็เราจะทำเรื่องนี้กันอย่างต่อเนื่องครับ คิดว่าแม้คนที่เพิ่งเข้ามาสนใจในระยะปีนี้ อันเกิดจากผลกระทบกับเศรษฐกิจตกต่ำผลกระทบจากค่าเงินเสื่อม ผลผลกระทบจาก ดอกเบี้ยสูงหรือค่าเงินเฟ้อรุนแรงอย่างเงี้ย ก็จะทำให้คนหันมาสู่วิถีแห่งความพอเพียงมากขึ้น อันนี้ก็คิดว่าจะช่วยได้เท่าที่ พวกเราเนี่ยจะพอช่วยได้ครับ
เอออยากให้พูดถึงประโยชน์ของโครงการนะคะว่าเอ่อประชาชนที่เข้ามาร่วมแล้วจะได้รับอะไรบ้างอะค่ะ
คือเรา เราวางแผนเอาไว้ล่วงหน้าก่อนที่จะเริ่มโครงการว่า สามปีแรกเนี่ยเราต้องเร่งสร้างตัวอย่างให้เกิดทุกประเภทให้ได้ เช่นในบ้านเกษตรกรชาวนา ในบ้านชาวสวน ในบ้านชาวไร่นะหรือแม้แต่ในโรงเรียน หรือแม้แต่ในชุมชนเนี่ยนะหรือแม้แต่ในวัด เราอยากเห็นตัวอย่างว่า เออ มันทำได้ทุกแบบเนาะ มีที่ดินงานเดียวก็ทำได้ มีที่ดินสิบไร่ร้อยไร่ก็ทำได้หมด เพราะฉะนั้นตัวอย่างความสำเร็จในสามปีเนี่ยมันอาจจะยังไม่สมบูรณ์หรอก ต้นไม้อาจจะยังไม่โตดี แต่เขาเริ่มพอเห็นแนวทางนี่ในสามปีที่หนึ่ง สามปีที่สองเนี่ยเราเชื่อว่าเราจะเราจะได้คนที่ทำแล้วประสบความสำเร็จ จะได้คนมีใจเพิ่มขึ้น แล้วคนเหล่านี้ก็จะพัฒนาตัวเอง จนที่ดินของตัวเองเนี่ยกลายเป็นที่เรียนรู้ให้กับคนอื่น ให้ความรู้กับคนอื่น เราก็จะสร้างครูขึ้น เราได้คนมีใจมา เราพัฒนาจนเป็นครู และพัฒนาศูนย์เรียนรู้ขึ้น ใครอยากทำเนี่ยมาดูของจริง ก็ประยุกต์เอาไปทำตามได้ นี่ก็คือคิดว่าเราทำสำเร็จแล้วในเฟสที่สองในระยะที่สอง หกปี พอมาระยะที่สามเนี่ยเราเชื่อมั่นว่า จากตัวอย่างความสำเร็จซึ่งเจริญงอกงามขึ้นสามปีแรกอาจจะเห็นอะไรไม่มากนะแต่สามปีที่สองเนี่ยน่าเห็นอะไรมากขึ้นคนจะสนใจนักวิชาการก็จะเริ่มมาทำวิจัยมากขึ้น คำตอบในเชิงวิชาการจะมีมากขึ้นเพราะฉะนั้นการขยายผลไปสู่ ประชาชนไปสู่สังคมภายนอกไปสู่แวดวงวิชาการ หรือแม้แต่ขึ้นไปสู่ระดับนโยบายเนี่ยเชื่อว่าจะมีทั้งนักส่งเสริมจะมีทั้งนักวิชาการและจะมีทั้งนักปฏิบัติการรวมทั้งพี่น้องเกษตรกรที่ทดลองทำมาร่วมกับเราเก้าปีเนี้ยก็จะเป็นเป็นข้อมูลข่าวสารที่สำคัญในการที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงนโยบายและหลังจากนั้นถ้าระดับนโยบายขับเคลื่อนจริงจังเงินงบประมาณเป็นจำนวนแสนล้านที่ทุ่มเทลงไปช่วยประชาชนอย่างถูกวิธีตามหลักปรัชญาของพระเจ้าอยู่หัวตามวิถีการทำงานแบบคนจนเนี่ยอย่างที่พระเจ้าอยู่หัวทรงทำให้ดูแบบคนจนไม่ได้ฟุ่มเฟือยอะไรมากมายอย่างนี้ก็จะช่วยประชาชนได้มากขึ้น นะเหมาะกับสถานการณ์ที่วิกฤตรุนแรงขึ้นทุกวันทุกวันเราก็เชื่อมั่นอย่างนั้นนะครับและมาจนถึงเก้าปีเนี่ยเรายิ่งทำให้เรามั่นใจยิ่งขึ้นอย่างตัวอย่างคุณอาทิตย์เนี่ยเคยเป็นวิศวกร ซึ่งไม่มีพื้นความรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยหลังจากเก้าปีไปแล้วถ้าท่านฟังคุณอาทิตย์อธิบายเนี่ยผมว่าหลายอย่างลึกซึ้งและด้วยความเป็นนักวิชาการทางด้าน วิศวกรรมท่านจะอธิบายได้อย่างเป็นระบบดีกว่าผมด้วยซ้ำไปอันนี้ก็จะเป็นกำลังสำคัญคุณอาทิตย์ก็จะเป็นกำลังกำลังสำคัญอีกคนหนึ่งที่อธิบายในฐานะที่เป็นวิศวกรก็จะทำให้น้ำหนัก ของคนที่อยากเอาไปทำตามนั้นเข้าใจแจ่มแจ้งมากขึ้นครับ
มีเสริมเมื่อกี้คำถามก็คือว่าคนจะทำตามจะได้อะไรนะครับ ก็อันดับแรกก่อนเลยก็คือได้ความภูมิใจนะครับ ที่ได้มีส่วนร่วมได้ทำตามทางที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าได้ทรงพระราชทานไว้ อันที่สองคือได้สุขภาพนะครับ เพราะว่าเป็นการทำเกษตรอินทรีย์ไม่ใช่สารเคมีนะครับ ไม่ใช่ยาฆ่าอะไรต่างๆ สุขภาพก็จะได้กลับมา อันที่สามก็คือจะได้สุขได้ความสุขทางใจ ในเชิงว่าเราได้เห็นสิ่งที่มันโตนะครับ แล้วก็กินเองปลูกเองเรารู้ว่ามันปลอดภัย นะครับ สุดท้ายสี่แล้วก็จะค่อยๆ คุณภาพชีวิตก็จะดีขึ้นในแง่ของหนี้ก็จะลดลง นะครับ แล้วก็ความเอ่อเอ่อความมั่นคงของของตัวเองเนี่ยก็จะลดก็จะมีมากขึ้น ไม่ว่าคนจะเกิดเหตุการณ์ น้ำท่วมหรือแล้งอะไรต่างๆ เราก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ความกังวลก็จะน้อยลงในขณะเดียวกันก็สามารถจะช่วยเหลือเพื่อนคนอื่น นะครับ ตรงนี้ก็จะมาทำมาซึ่งความภาคภูมิใจกับตัวเองว่าตัวเองสามารถจะทำได้ นะครับได้รับการยอมรับจากเพื่อน ในกลุ่มแล้วก็จากเพื่อนบ้านนะครับ สุดท้ายเขายกระดับเป็นครูเป็นอะไร แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย ทางเศรษฐกิจก็ยังทำได้ด้วย เพราะว่าหลังจากเอาตัวเองรอดแล้วเนี่ยก็สามารถจะเอาสินค้าเนี่ยมาแปรรูปนะครับเพราะจริงๆเกษตรสินค้าเกษตรเนี่ยมันแปรรูปได้ให้มันมีมูลค่ามาก ขอเพียงเรามีเวลา มีเอ่อมีความรู้นะครับ ก็สามารถจะเรียนรู้จากในเครือข่ายนี่นะครับเขาทำอะไรไปบ้างเราก็ทำไปนะครับ แล้วเราก็ต่อยอดด้วยความคิดศิลปสติปัญญาของเราเองนะครับ สุดท้ายรายได้ที่เพิ่มขึ้นมันก็จะมาจากจากการแปรรูปหรือการหาอะไรที่เกี่ยวข้องที่ทำลักษณะอื่น นะครับ ซึ่งผมก็มองว่าเป็นพัฒนาการที่ถูกต้องของการสร้างเศรษฐกิจระดับครัวเรือนนะครับ ก็หวังว่าคนที่ยังไม่สนใจ หรือยังรู้สึกว่าแปลกๆ ก็อยากให้มาลองดู ไม่ต้องเริ่มมากแล้วครับ เอาสัก สองไร่สามไร่พื้นที่ตัวเองก่อน การมาการมาลองทำดูนะครับ เปิดใจดูนิดนึง แล้วก็ผมเชื่อว่า สองสาม ปีผ่านไปจะดีใจที่ได้นำมาทำตาม
โอเค ขอบคุณค่ะ